สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม.3 ทุกคน วันนี้พบกับครูประสิทธิ์ชัยสิริในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะนำเสนอเรื่องลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาเหนือครับ ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาเหนือเป็นทวีปที่โอบล้อมด้วย3มหาสมุทรคือมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแอตแลนติก และมหาสมุทรอาร์กติก ทวีปอเมริกาเหนือมีพื้นที่ 22,063,997 ตารางกิโลเมตร มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก และมีจำนวนประชากรประมาณ 584 ล้านคน ทำเลที่ตั้งของทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาเหนือตั้งอยู่ในเขตซีกโลกเหนือตามพิกัดภูมิศาสตร์ คือระหว่างละติจูด 7 องศา 15 ลิบดาใต้ ถึงละติจูด 83 องศา 38 ลิบดาเหนือ และระหว่างลองจิจูด 55 องศา 35 ลิบดาตะวันตก ถึงลองจิจูด 168 องศา 4 ลิบดาตะวันตก ทวีปอเมริกาเหนือเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากทวีปเอเชีย และทวีปแอฟริกาตามลำดับ อาณาเขตของทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาเหนือมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือจดมหาสมุทรอาร์กติกและทะเลโบฟอร์ต จุดเหนือสุดคือแหลมมอริสเจซัส เกาะกรีนแลนด์ อยู่ที่ละติจูด 83 องศา 38 ลิบดาเหนือ ทิศตะวันออก จดมหาสมุทรแอตแลนติก จุดตะวันออกสุดคือเบทเทิลฮาร์เบอร์ ประเทศแคนาดา อยู่ที่ลองจิจูด 55 องศา 35 ลิบดาตะวันออก ทิศใต้ติดต่อกับทวีปอเมริกาใต้ จุดใต้สุดอยู่ที่ปลายคาบสมุทรอาโซโล ประเทศปานามา ละติจูด 7 องศา 15 ลิบดาเหนือ ทิศตะวันตก จดมหาสมุทรแปซิฟิก และช่องแคบเบริง จุดตะวันตกสุดคือเกาะแอตทู ประเทศสหรัฐอเมริกา อยู่ที่ลองจิจูด 172 องศา 30 ลิบดาตะวันตก สำหรับวันนี้เนื้อหาเรื่องลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาเหนือก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ